ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube อาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ได้นำเอาพระร่วงหลังรางเปินกู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดพระปรางอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับมาท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ สวยๆงามๆนะเป็นพระแท้นะครับ สนิมแดงลูกหว้านะครับ สนิมแดงลูกหว้า ดูความงดงามของพระองค์นี้นะครับ ตำหนิพิมพ์ถูกต้องหมดนะครับ เป็นพระที่เก่ามาก หาดูหาชมได้ยากมากนะครับ พระแบบนี้นะครับ หาดูหาชมได้ยากมากจริงๆ และจะมีภาพตัดเล็กๆขยายใหญ่ความเก่าของพระองค์นี้แตกลายผ้ามุ้งให้ดูแยะลายผ้ามุ้งนะครับ เป็นสนิมแดงลูกหว้า แล้วผมจะมีภาพขยายตัด เล็กๆให้ดูนะครับ เราชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ดู ด้านเศียรด้านศีรษะนะครับ ด้านหมวกนะครับที่ใส่อยู่นะครับนี่ถ่ายเต็มองค์ก่อนนะครับ เต็มองค์ภาพเต็มองค์ครับ ความงดงามของพระองค์นี้หาดูชมได้ยากได้จะมีภาพด้านหลังให้มาชมกันขึ้นมาชมที่หลังนะครับ นี่ผมถ่ายทีละท่อนแล้วนะครับ ขยายทีละท่อน ดูความงดงามนะครับแล้วจะดู รอยแยะนะครับ ดูหลังครับหลังรางปืนท่านดูครับรางปืนนะพิมพ์นิยมนะครับ ดูตำหนิถูกต้องหมดนะครับความงดงามของพระองค์นี้ ผมเคยโฆษณาไป 2-3 องค์แล้วพระแบบนี้นะครับ เปิดไว้เป็นพระหลักนะครับ พระ6 7 หลักนะครับ ใครสนใจนะครับ เบอร์ขึ้นที่หน้าจอนะครับ 0946204471 นะครับ หลังไมค์ดูด้านหลังนะนี่อยู่ในกรอบ ภาพจะตัดไปตัดมานะครับและจะมีภาพตัดเล็กๆขยายใหญ่ให้ดู ว่า ลาย ใยแมงมุมแบบไหนนะครับสนิมนี่ขึ้นมาแล้วครับค่อยๆขึ้นมาแล้วนะครับ ครับความงดงามนะครับ ดูไร่โทนสีสนิมนะครับจะ หลายสีนะครับจะขึ้นค่อยขึ้นมาแล้วดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าได้สนิมแดงลูกหว้าต้องช้ำดำแล้วค่อยขึ้นมานี่ภาพด้านหลังนะครับ นี่ภาพด้านหลังผมถ่ายขยายด้านหลังครับ ในร่องรางปืนนะครับ นี่ขยายขึ้นมาแล้วครับ ดูรอยนะครับ ดูรอยนะครับ ดูรอยใหญ่นะครับ ดูใหญ่ ครับดูครับจะมีภาพเรื่อยๆนะครับ นี่ผมตัดภาพเล็กนะครับ ขยายใหญ่ขึ้นมาแต่ถ่ายในกรอบนะครับ ผมไม่ได้เอากรอบออกถ่ายในกรอบนะครับ พระองค์นี้ถ่ายบางกรอบนะถ้านอกกรอบจะแจ่มมากครับ <coughs> ดูครับดูสนิมแดงลูกหว้าดูครับ ดูใยนะครับ ดูใย ด้านข้างด้านไร ใหญ่หรือลายผ้ามุ้งไอ้ใหญ่มังมุมนั่นนะครับ ถูกแล้วครับก็เห็นนะครับ แล้วจะมีภาพใหญ่ขึ้นมาขยายใหญ่ชัดเจนนะครับ เห็นชัดเจน ภาพที่สวยงดงามนะครับ ใครสนใจนะครับหลังไมค์ 0946204471 พระองค์นี้เป็นพระกู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดพระปรางนะครับอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับองค์นี้ก็อีกหนึ่งองค์นะครับที่หาดูหาชมได้ยากจริงๆดูด้านหลังนะสนิมดูหลังรางปืนนะครับดูหลังรางปืนสนิมแดงลูกหว้านะเนื้อ ชินตะกัวนะครับชินตะกัวแสดงลูกหว้านะถ้าเนื้อนี้นะครับแล้วดูภาพนะภาพดูรอยด้านหลังนะครับจะเห็นชัดเจนนะครับ จะเห็นรอยชัดเจนมากนี่ครับดูรอยแยะนะครับ ระเบิดมาข้างในนะครับดูเป็นใยใยข้างในนะครับเป็นร่องๆนะครับระเบิดนะครับ จะเห็นไหมเพราะอายุเก่าเป็น800 ปีแล้วเนื้อจะเป็นแบบนี้นะครับพระนะตำหนิถูกต้องนะครับด้านหลังนะครับหลังดางปืนด้านบนนะครับตำหนิถูกต้องนะครับ ตำหนินะครับนี่ด้านยกพระหัตถ์จะมีดอกลายดอกพิกุลที่กลางใจมือเห็นหรือเปล่า เข็มขัดก็ รัชคตก็จะมี เขาเรียกว่า เม็ด ดอกพิกุลหรือไข่ปลานะครับไข่ปลาห้อยพระสอเหมือนกันครับ มีไข่ปลานะครับ ดูเท้าดูอะไรนะผมไม่ได้ขยายใหญ่ดูผมไม่ได้เอาที่ถ่ายด้วยกล้องจุลทรรศน์มาให้ท่านถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับนี่ให้ชมแบบว่า ทำวิดีโอแบบว่าแค่ให้ชมกัน เฉยๆเผื่อท่านใดสนใจ เพื่อนใดสนใจนะครับพระองค์นี้เป็นพระหลักนะครับเป็นพระหลัก